ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีค่ะได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่พ้นโทษแล้วก็นำโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสร้างอาชีพสร้างรายได้หลังจากที่พ้นโทษค่ะ นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยนางสาววิพรพักค่ายบุญศรีผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอุทัยธานีและผู้แทนเกษตรจังหวัดนะคะได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนายวีรศักดิ์ซึ่งภายหลังจากที่พ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดอุทัยธานีก็ได้นำโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของกรมราชทัณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์แนะนำให้ไปปรับใช้บนที่ดินของครอบครัวมีเนื้อที่ประมาณ30ไร่ที่ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีโดยปรับพื้นที่เพื่อทำนาปลูกข้าวโพดเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลและวัชพืชขออภัยค่ะและพืชผักสวนครัวต่างๆซึ่งนอกจากจะช่วยให้มีงานทำหลังพ้นโทษแล้วนะคะผลผลิตที่ได้ก็ยังช่วยให้สามารถดำรงชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและในโอกาสนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็ได้ให้กำลังใจผู้พ้นโทษและมอบหมายให้หน่วยงานเกษตรเข้าไปแนะนำในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่การปรับพื้นที่การทำระบบน้ำตามแนวทางของโคกหนองนาและให้เรือนจำจังหวัดอุทัยธานีได้มีการประสานกับพัฒนาชุมชนในการที่จะหาแนวทางด้านงบประมาณในการขุดลอกสระน้ำค่ะเพื่อกักเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งสำหรับโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของกรมราชทัณฑ์นี้นะคะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะเพิ่มทักษะในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับผู้พ้นโทษสามารถพึ่งพาตนเองได้มีอาชีพเลี้ยงตนเองและก็ครอบครัวและก็ไม่หวนกระทำผิดซ้ำอีกต่อไปค่ะ
คุณรู้ไหมโครงการนี้นะนอกจากที่ ทางด้านของผู้ต้องขังเนี่ยที่เขาพ้นโทษออกไปแล้วเขาจะเอาไปประกอบเป็นอาชีพของครอบครัวเขาเองแล้วยังเอาออกไปที่จะมีใบเหมือนมีใบผ่านทางคือได้อบรมโคกหนองนาโมเดล
ค่ะ ถูกต้อง
น้ำใจแห่งความหวังเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีโครงการของกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดลแบบนี้แหละเปิดรับนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น บุคคลที่มีความสามารถหรือบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลเนี่ยให้ไปทำงานในพื้นที่
ค่ะ
ภูมิลำเนาของตนเองตรงนี้นะคะมีนักโทษแล้วก็มีผู้ที่หลุดพ้นจากโทษตรงนี้ไปแล้วหลายคนนะคะไปออกไปแล้วเขาก็ไปสมัครแล้วเขาออกไปเขาก็มีอาชีพคุณเดือนละ 9,000 บาท